โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษา ฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหนตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง เพิ่มวินัยให้กับตนเอง แต่ความสนุกยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับถ้าเราไม่ประมาทและการ์ดไม่ตกนะครับเราก็ยังออกมาเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนกันได้เสมอครับและในวันนี้ครูต้นคูณพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านมาอยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด Play and Learn ก็คือเรียนรู้ไปด้วยสนุกสนานไปด้วยจนกระทั่งเกิดความเพลิดเพลินนั่นเองครับและในวันนี้ครูต้นคูณจะพาน้องเฟย์และน้องๆทางบ้านมาตั้งคำถามและหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทยกันน้องเฟย์อยากจะเข้าไปชมข้างในหรือยังครับ
อยากแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามครูต้นคูณมาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้ครับครูต้นคูณกับน้องเฟย์นะครับก็อยู่ภายในอาคารของมิวเซียมสยามเรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่แจนนะครับวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราครับสวัสดีครับพี่แจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้น สวัสดีค่ะน้องเฟย์ค่ะ
ตึกนี้สวยมากเลยอะค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วเหรอคะ
โอเคค่ะ ตึกนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยเป็นตึกของกระทรวงพาณิชย์มาก่อนค่ะ สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดีนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก ค่ะ สร้างขึ้นมาเป็นกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วเราก็ได้รับมอบมาตั้งเป็นมิวเซียมสยามต่อมานั่นเองค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเก่าแก่มากๆเลยนะครับพี่แจนแล้วตอนนี้ครับด้านในมีอะไรจัดแสดงอยู่บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีในส่วนของนิทรรศการถาวรค่ะ ที่มีชื่อชุดว่าถอดรหัสไทยนั่นเองค่ะ
อืมทำไมเราถึงต้องถอดรหัสไทยครับพี่
ทำไมต้องถอดรหัสไทย จริงๆอ่ะเป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากแล้วก็หลากหลาย สมมติพี่แจนถามว่าความเป็นไทยคืออะไร พี่เชื่อว่าเลยทุกคนเนี่ยอาจจะตอบไม่เหมือนกัน ตอบหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าความเป็นไทยจริงๆ มันคืออะไร มันใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่านั่นเองค่ะ
โหฟังอย่างนี้ไฟอยากเข้าไปดูเลยอะค่ะ
ได้ แต่ก่อนเข้าเนี่ยจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ น้องเฟย์อายุเท่าไหร่คะ โทษทีค่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสาม ที่เนี่ยค่ะ ถ้าต่ำกว่า สิบห้า ปีจะเข้าชมฟรี เพราะฉะนั้นเสียแค่คุณครูนะคะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวครูต้นคูณเสียตั๋วเต็มจำนวนราคาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชมนิทรรศการถอดรหัสไทยกันครับ
หนึ่งร้อยบาท ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โหตอนนี้เราขึ้นมาถึงห้องนิทรรศการแรกแล้วนะครับห้องนี้ชวนเราคิดหรือว่าชวนเราตั้งคำถามเรื่องอะไรครับพี่แจน
ค่ะ ค่ะในส่วนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องแรกนะคะของนิทรรศการถอดรหัสไทยที่มีชื่อว่าไทยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อห้องก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นคำถามนะคะคำถามที่ได้เจอเนี่ยก่อนเข้าชมนิทรรศการเนี่ยก็คือเราจะถามว่าความเป็นไทยที่เรารับรู้กันอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วมันมีความเป็นไทยจริงๆหรือเปล่า ในส่วนห้องนี้นะคะชื่อว่าห้องไทยแปลไทยค่ะถ้าเรามองรอบๆห้องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีของไทยเต็มไปหมดเลยนะคะทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะมาจัดแบ่งตามช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์นะคะจริงๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากผนังทางด้านนี้ก่อนนะคะ
ครับ อืมครับผม
เป็นในช่วงยุคก่อนกระบวนการสร้างความเป็นไทยที่พี่ถามน้องเฟย์ไปเมื่อกี้นะคะมันจะมีด้านนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผนังที่ยาวที่สุดคือด้านนี้นะคะก็จะเป็นในช่วงของต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะส่วนทางด้านนู้นนะคะเป็นช่วงหลังกระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็มีความเป็นไทยที่มีความร่วมสมัยนะคะ
อืม
ก็ความพิเศษของห้องนี้เนี่ยจะเห็นว่าของเนี่ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมี
ครับ
คิว อาร์ code ติดไว้ของของแต่ละชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาโทรศัพท์เนี่ยมาสแกนแล้วก็ดูข้อมูลได้
ชึบนี่นะฮะ ก็จะขึ้นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสุนทรโวหารหรือว่าสุนทรภู่ขึ้นมาแล้วง่ายจังเลยครับพี่แจนครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะความพิเศษของห้องนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่ามีลิ้นชักเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมิวเซียมสยามเนี่ยพยายามให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองเรียนรู้ลองเปิดลิ้นชักดู
อืม
ว่าข้างในเนี่ยมันแอบซ่อนความเป็นไทยอะไรไว้อีกบ้างนะคะ
อื มน้องเฟย์เคยร้องเพลงนี้ไหมครับ
เคยร้องค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
หน้าที่เด็ก ใช่ไหมแล้วทุกคนจะจำได้นะครับ
ใช่ โหพี่แจนคะแล้วคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะ
อันนี้เหรอคะอันนี้เราเรียกว่าขอมดำดินค่ะขอมดำดินเนี่ยมันเป็นตำนานมันมีเรื่องเล่าอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นขอมเป็นคนกัมพูชานั่นแหละค่ะคือเขาเนี่ยจะมาทำร้ายพระมหากษัตริย์ของเราที่สุโขทัยก็คือพระร่วงทีเนี้ยขอมเนี่ยตามตำนานเขาเล่าว่าก็เลยดำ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 ดินขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยมาเจอพระร่วงมาถามหาว่าพระร่วงอยู่ไหนนะคะทีนี้พระร่วงบอกว่ารอตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปตามมาให้เราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าพระร่วงนี่มีวาจาสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอมเนี่ยก็เลยกลายเป็นหินอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่ช่วยส่งเสริมอำนาจของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ก็จริงๆแล้วตำนานพระร่วงนะครับน้องเฟย์ก็เป็นตำนานที่แสดงถึงความผูกพันนะครับของคนที่มีต่อกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนั่นเองเพราะว่าจริงๆพระร่วงเนี่ยนะครับไม่ใช่พระนามของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแต่ว่าเป็นชื่อเรียกกษัตริย์ในตำนานแบบรวมๆนั่นเองครับ
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องที่สามใช่ไหมครับพี่แกนครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้นะคะมีชื่อห้องว่าห้องไทยตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เราก็จะบอกเรื่องราวของความเป็นไทยที่เราเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะคะ ก็เราเริ่มตั้งแต่กระบวนการสร้างความเป็นไทยจนกระทั่งถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหกเหตุการณ์สำคัญสำคัญเราก็รวบรวมไว้ภายในห้องนี้
ต้องถามน้องเฟย์ก่อนเลยว่าถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์น้องเฟย์นึกถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
โอ้มีสงครามโลกครั้งที่สองจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่สังคมไทยเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเหตุการณ์ที่น้องเฟย์เลือกขึ้นมาจะปรากฏอยู่ในการจัดแสดงของมิวเซียมสยามหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม ใช่มีหรือเปล่าค่ะ
สยามประเทศเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ นับตั้งแต่รัชกาลที่ ห้า หก และ เจ็ด ในสมัยนี้เอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสร้างความเป็นไทยขึ้นจากประวัติศาสตร์และความทรงจำของชาติ จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นสู่อำนาจสูงสุด และพยายามสร้างชาติใหม่ ในสมัยประชาธิปไตย เครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติครั้งนี้คือ ความเป็นไทย โดยมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นครีเอทีฟคนสำคัญ เราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย
สวยมากเลยนะคะ ความเป็นไทยในแต่ละยุคสมัยเนี่ยมีหลากหลายมากเลย เมื่อกี้เฟยได้ยินเพลงไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยนะครับต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับจากปัจจัยทั้งการเมืองภายในแล้วก็ปัจจัยจากความผันผวนระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าโลกของเราเกิดสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งก็คือเหตุการณ์สำคัญที่น้องเฟย์ตอบคำถามก่อนที่เราจะได้ชมนิทรรศการชุดนี้นั่นเองครับและในช่วงเวลานั้นครับก็ปรากฏนักดนตรีสำคัญท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านมีคุณูปการอย่างมากเลยต่อวงการดนตรีไทยครับนั่นก็คือท่านหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั่นเองนะครับซึ่งท่านหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ที่นำพาดนตรีไทยให้รอดพ้นจากความเปลี่ยนแปลงในช่วงสงครามโลกที่สองได้แต่ว่าก่อนที่จะถึงช่วงเวลานั้นเราไปดูกันว่าช่วงชีวิตตอนต้นของหลวงประดิษฐ์ไพเราะมีความเป็นมาอย่างไรไปติดตามกันได้จากรายการจากรากสู่เราหลังจากนั้นกลับมาชมมิวเซียมสยามกันต่อครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ที่นี่คือตำบลดาวดึงส์จังหวัดสมุทรสงคราม บ้านเกิดของสอนศิลปะบรรเลง ซึ่งเติบโตมาในสำนักดนตรีที่มีชื่อเสียงของอัมพวา
จากลำคลองเล็กๆตรงนี้เนี่ยที่เป็นเส้นทางสัญจรหลักของคนในอดีตเนี่ยจะไปผ่านที่หน้าบ้านของครูศิลป์เลยซึ่งเป็นพ่อของนายสอนก็คือหลวงดิษฐ์ไพเราะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย นายสอนเนี่ยแหละ ก็ได้เดินทางออกจากลำน้ำตรงนี้แหละคลองเล็กๆเนี่ยเข้าสู่แม่กลองแล้วก็ไปที่เมืองราชบุรีเพื่อไปบรรเลงระนาดถวายสมเด็จวังบุรพาแล้วหลังจากนั้นปุ๊บสมเด็จวังบุรพาท่านก็ได้ขอตัวนายสอนจากครูศิลป์เนี่ยเข้าไปอยู่ในพระนคร ดนตรีจากเด็กหนุ่มของอัมพวาเข้าไปสู่พระนคร กลายมาเป็นดนตรีของภูมิภาคของเราของประเทศเราที่เราภาคภูมิใจ
จากละครเรื่องโหมโรงสอนแอบเข้าไปตีระนาดตั้งแต่อายุห้าขวบ หลังจากนั้นนายศิลป์ผู้เป็นพ่อจึงให้ลูกศิษย์ในวงช่วยดูแลสอน จนเติบโตเป็นมือระนาดเอกของอัมพวา วัฒนธรรมการเรียนการสอนดนตรีเช่นนี้ยังหลงเหลืออยู่ที่ไหนในอัมพวา
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของวัดภูมิรินทร์กุดีทองครับแล้วก็มีการเรียนการสอนดนตรีในในนามของเรียกว่าบ้านดนตรีนะครับคือเทศบาลสวนหลวงก็ได้จัดการเรียนการสอนที่นี่โดยวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเด็กมาเรียนดนตรีกันเรียนฟรีเลยนะฮะแล้วก็ช่วงวันธรรมดาก็จะมีการเรียนการสอนดนตรีเอ่อเพื่อที่จะให้บริการกับโรงเรียนในตำบลสวนหลวงเนี่ยที่โรงเรียนไหนไม่มีครูไม่มีเครื่องดนตรีก็มาเรียนรวมกันที่นี่ได้
วันนี้ครูจะเน้นเรื่องการจับไม้นะครับ ขอให้ทุกคน สังเกตนะครับว่าจะต้องตรง การจับเนี่ยจะต้องให้กระชับ เวลาเราตีเนี่ยจะได้เสียงจะได้เพราะนะครับอ่ะลองเพลง
ผมคิดว่าไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยมันเป็นสังคมมันเป็น สิ่งแวดล้อมเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเราเลยว่าเราเกิดมาอย่างไรเราเกิดมาจากไหน เหมือนที่โหมโรงได้ทำให้หลายๆคนได้รู้จักว่า อัมพวา ไม่ใช่มีแค่ตลาดน้ำแต่มันมีเสียงดนตรีแล้วมันก็มีนักระนาดหนุ่มคนหนึ่งที่มาจากอัมพวาเนี่ยครับ
เราจะเห็นเลยนะครับว่าชีวิตช่วงต้นของหลวงประดิษฐ์ไพเราะท่านเติบโตมาในสังคมไทยที่ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกับสังคมของประเทศเพื่อนบ้านครับจนกระทั่งเกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมขึ้นภายหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต่างประเทศนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเรื่องราวของหลวงประดิษฐ์ไพเราะกันต่อครับแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงอีกห้องหนึ่งแล้วใช่ไหมครับพี่แจนครับ
ใช่แล้วค่ะ ห้องนี้นะคะมีชื่อว่าห้องไทยสถาบันค่ะ ห้องนี้นะคะเราก็จะบอกเล่าเรื่องราวของสามสถาบันหลักของชาติไทยเรานั่นก็คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ มาในรูปแบบของเกมคล้ายๆจิ๊กซอว์นะคะ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาพจำนะคะ เราจะคละๆกันระหว่างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มละเก้าก้อน ขั้นตอนแรกคือเราต้องเลือกก่อนว่าจะเอาชาติศาสนาหรือพระมหากษัตริย์ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูต้นทุนขอใช้สิทธิ์เลือกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เราเริ่มต้นที่สถาบันแรกเลยสถาบันชาตินะครับมาดูกันว่าภาพไหนน่าจะเหมาะกับสถาบันชาติบ้างนะครับเอ๊ะมันจะมีทั้งหมดกี่ภาพครับพี่แจน
ค่ะ โอเค ค่ะ มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ภาพนะคะใช่เพราะฉะนั้นกลุ่มก็คือกลุ่มละเก้าภาพค่ะ
ยี่สิบเจ็ดภาพ อ๋อเพราะฉะนั้นจะมีภาพที่เกี่ยวกับชาติเก้าภาพศาสนาเก้าภาพและสถาบันพระมหากษัตริย์อีกเก้าภาพอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ อีกเก้าใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าอันนี้น่าจะเหมือนชาติที่สุดเลยนะคะ เป็นรูปประเทศ
อ่างั้นเดี๋ยวลองวางดูนะครับ
วางได้เลย
โอเค
อ่าถูกต้องนะครับอันนี้เริ่มต้นด้วยสถาบันชาติก็ต้องเป็นธงไตรรงค์นั่นเองนะครับที่มีสามสีนะครับแทนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นธงชาติไทยนะธงไตรรงค์นี้เราเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่หกนะครับไหนดูซิว่าใช่ไหม อ่าถูกต้องนะครับ
อันนี้แล้วกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นศิลปะป้องกันตัวนะคะ ประจำชาติเราก็คือมวยไทย แต่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู โอเครอดตัวไปค่ะ อีกหนึ่งค่ะ
สิ่งที่สำคัญของการเป็นชาติ ส่วนหนึ่งก็คือประชาชนวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
อ่ะ ลอง
ตื่นเต้นจังเลยอ่า ใช่ด้วยนะฮะ
สามสถาบันหลักของชาติไทยเรานะคะ ก็คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และก็สถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ถือได้ว่าเป็นสถาบันที่สำคัญนะครับแล้วก็ยึดโยงความเป็นชาติในความเข้าใจของคนทั่วไปเอาไว้ด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องนิทรรศการห้องต่อไปกันนะคะ
ครับไปกันเลยครับ
ได้ค่ะ
ค่ะก็มาในส่วนของห้องต่อไปนะคะ ชื่อว่าห้องไทยอลังการ ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ที่มันอยู่ในวังกันก่อนนะคะเราก็เอาจัดแสดงมาประมาณนี้นะคะ
อืม ครับ
อันนี้อย่างแรกเลยนะคะ คือรัดเกล้าเปลวรัดเกล้า เปลวเนี่ยน้องเฟย์อาจจะเห็นนะคะว่าตอนที่เขารำนาฏศิลป์ไทยก็จะใส่อันนี้เพื่อที่จะเก็บผมให้มันเรียบร้อยสวยงามนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือพานแว่นฟ้านะคะที่มีการประดับลวดลายสวยงามต่างๆนี่ก็คือเอาไว้ใส่ของธรรมดานะคะแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ในวังเนี่ยต้องมีแบบว่าลวดลายมีความวิจิตรงดงามนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ด้านนี้เป็นคนโท นะคะคนโทเนี่ยอันนี้คือทำมาจากทองเหลืองง่ายๆเลยก็คือเอาไว้ใส่น้ำนะคะน้องเฟย์อาจจะเห็นเคยเห็นในละครที่พระนเรศวรคือเทอ่ะเป็นคนโทแบบนั้น
ค่ะ แล้วในส่วนนี้ล่ะคะพี่แจนลวดลายสวยมากๆเลย
ค่ะอันนี้นะคะก็คือเครื่องนะคะเป็นเครื่องลายเบญจรงค์สมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะก็จะเป็นลุ้งประดับมุกเอาไว้ใส่สิ่งของกระจิกกระจิกเล็กๆแต่ด้วยความที่มันเป็นของใช้ในวังก็ต้องมีการตกแต่งให้มันสวยนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะสุดท้ายนี่ก็คือเชียนหมากค่ะคนสมัยก่อนทานหมากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยในการกินหมากแต่ว่าเป็นทองเหลืองเพื่อช่วยแสดงถึงสถานะความร่ำรวยนั่นเองค่ะ
จริงๆแล้วนะครับเฟย์คนทั่วไปก็กินหมากเหมือนกันนะครับการทานหมากไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะในรั้วในวังครับคุณย่าคุณยายตามต่างจังหวัดบางทีก็มีเช่นหมากอยู่ติดบ้านนะครับและตอนนี้ครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของหลวงประดิษฐ์ไพเราะกันต่อหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต่างประเทศได้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมต่างชาติเราไปดูกันว่าชีวิตของหลวงประดิษฐ์ไพเราะในช่วงนั้นจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างไปติดตามกันได้จากรายการจากรากสู่เราหลังจากนั้นให้พี่แจนพาชมห้องไทยอลังการกันต่อครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ห้วงเวลาที่สอนศิลปะบรรเลงเข้ามาเป็นนักดนตรีในพระนครคือช่วงชีวิตที่สำคัญของหนุ่มจากอัมพวา เนื่องจากตอนนั้นสยามกำลังเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกในยุคอาณานิคม ซึ่งส่งผลอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม
ในการที่รัชกาลที่สามรัชกาลที่ห้าในกลุ่มนี้เริ่มต้นรับฝรั่งเข้ามาเนี่ยเพื่ออะไรเพราะต้องการที่จะคบเอาไว้เป็นเพื่อน เรารับมิชชันนารีเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สาม เราเปิดประเทศตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เราเรียนถ่ายรูป เรียนวิชาการชุบโลหะทั้งหมดเนี่ยเราต้องเรียนจากฝรั่ง ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร เอาอย่างฝรั่งทั้งนั้น ก็ถ้าไม่เอาอย่างฝรั่งขึ้นมาถูกฝรั่งหาว่าอันซีวิไลพออันซีวิไลปั๊บมันมาจับมาเป็นเมืองขึ้น รัชกาลที่สี่ทำไมรู้ป่ะ ลูกทุกคน พอเริ่มเสวยอาหาร แจกช้อนส้อมมีดโต๊ะ ประจำตำหนักต่างๆเลยเพราะกลัวแอนนาเนี่ยจะมามองเห็นว่าลูกฉันนี่ไม่ทันสมัย แล้วเดี๋ยวจะไปบอกผู้ชายพวกฝรั่งว่าพระจอมเกล้าอันซีวิไลซ์เพราะนั้นต้องเอามาเป็นเมืองขึ้นพระจอมเกล้าเรียนภาษาอังกฤษทะเลาะกับแอนนาเป็นภาษาอังกฤษได้ ในที่สุด แม่แอนนาก็ต้องยอมรับว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยนี่ซีวิไลซ์ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ย รัชกาลที่ห้าเสด็จกลับจาก ประพาสยุโรปครั้งแรก ก่อนหน้าท่านจะไปยุโรป สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ท่านไปอินเดีย ท่านไปชวา ไปสิงคโปร์ ไปดูงานอะไรต่างๆเนี่ยหลายหนละ ทุกแห่งเนี่ยเขาจะมีดนตรีต้อนรับท่านเพราะนั้นท่านจะเห็น สิ่งสำคัญอันที่หนึ่งคือการต้อนรับด้วยการบรรเลงแตรวงเพลงสรรเสริญพระบารมีต้อนรับ อันที่จริงดนตรีฝรั่งนี่เข้ามาเมืองไทยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วไวโอลินก็เข้ามาตั้งเมืองไทยตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้ว แตรฝรั่งคือแตรวิลันดาก็เข้ามาเมืองไทยตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้ว เพราะฉะนั้น การประโคมรับเสด็จเข้าเสด็จออกเนี่ยมันถึงขึ้นด้วยอินเดียก่อนคือแตรสัง โคนชฮอน แล้วตามด้วยแตรฝรั่งหรือแตรวิลันดา มีเป่าสังเป่าแตรฝรั่งตามมาประโคมเสด็จออกนั่นคือสรรเสริญพระบารมีไทย แต่ฝรั่งเดินมาถึงบอกประเทศไทยไม่มีเพลงคำนับพระเจ้าแผ่นดินราเสด็จออก ก็ที่เป่าแตรสังนั่นนะคือการคำนับพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกนั่นคือสรรเสริญพระบารมี ฝรั่งไม่เข้าใจ หาว่าอันซีวิไลซ์เพราะนั้นจำเป็นต้องมี ข่าวว่าลาพุทธเจ้า ต้องมีแตรวงบรรเลงอย่างนี้ มันก็เลยต้องวิ่งตามฝรั่งไปเป็นอย่างนั้น
เราจะเห็นเลยนะครับว่าช่วงชีวิตของหลวงประดิษฐ์ไพเราะในสมัยรัชกาลที่ ห้า ท่านได้พบเห็นความเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผสมผสานวัฒนธรรมจากต่างชาติ เข้ามาสู่วัฒนธรรมไทย และก่อให้เกิดเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ๆ ที่ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับคนในยุคนั้นครับเฟ่
ค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงห้องสุดท้ายของวันนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะห้องนี้นะคะมีชื่อห้องว่าห้องไทยอลังการนะคะนี่ห้องไทยอลังการเนี่ยเราจำลองท้องพระโรงในพระบรมมหาราชวังนะคะไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางห้องนะคะน้องเฟย์ครูต้น
อื ม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจำลองพระราชบัลลังก์หรือพระที่นั่งจำลองนะคะซึ่งเรากำลังจะเล่าว่าศูนย์กลางของคนไทยอะค่ะความเป็นคนไทยสถาบันที่สำคัญอีกหนึ่งสถาบันก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำลองพระที่นั่งเอาไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเพราะว่าพระราชบัลลังก์เนี่ยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นั่นเอง
ค่ะ
โอ้แล้วก็ในสมัยก่อนนะครับตอนที่พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจเต็มในการปกครองบ้านเมืองพระราชบัลลังก์ก็ยิ่งมีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับพี่แจน
ใช่แล้วละค่ะ
จริงๆ ห้องนี้สวยอลังการมากเลยนะคะ เหมือนเฟย์เคยเห็นในหนังสมัยก่อนอยู่บ่อยๆ
อืมใช่แล้วค่ะก็อ่ามันก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งนะคะเวลาที่เราดูละครเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เด็กๆมาห้องเนี้ยก็จะแบบชี้ชวนกันดูว่าเฮ้ยเหมือนที่ดูในละครเลยเหมือนที่ดูในละครเลยนี่ไงพระมหากษัตริย์ประทับนั่งตรงนี้แล้วก็มีข้าราชบริพารเหล่าข้าราชการทั้งหลายนั่งตรงนี้นั่นเองค่ะ
อืมจริงๆไม่ใช่แค่ในละครนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับในภาพของพระราชพิธีเราก็ยังเห็นอยู่เพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนธรรมเนียมจากที่สมัยก่อนนะครับใช้วิธีการหมอบเข้าเฝ้าทุกวันนี้ก็ได้นั่งเก้าอี้กันนะครับนะครับและนี่แหละครับก็คือความงดงามนะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับหลายๆแง่มุมนะครับเกี่ยวกับความเป็นไทยคิดว่าน้องเฟย์น่าจะได้แง่มุมเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับวันนี้และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แจนมากๆนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
และนอกจากความเป็นไทยที่เราเห็นในมิวเซียมสยามแล้วนะครับเราคงจะเห็นว่าทุกวันนี้ยังคงมีวัฒนธรรมไทยอีกหลายประการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราครับไปติดตามกันได้จากเกร็ดความรู้เรื่องวัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในปัจจุบันไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
น้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านครับวัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในปัจจุบันแบ่งออกเป็นห้าด้านดังนี้ หนึ่ง พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลและมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของชาวไทยเพราะเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่นับถือมาช้านานพระพุทธศาสนาได้กำหนดหลักความเชื่อค่านิยมแนวความคิดและบรรทัดฐานสังคมของชนชาวไทยขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาจึงได้รับการเคารพยกย่องและปฏิบัติสืบมา สอง ภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยทั่วประเทศสามารถพูดเข้าใจเขียนและอ่านได้ ภาษาไทยกลางจึงเป็นตัวเชื่อมโยงให้คนในชาติติดต่อสื่อสารและสร้างความผูกพันต่อกัน สาม อาชีพเกษตรกรรม ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดประเทศหนึ่งของภูมิภาคมาช้านานแล้ว ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชนบทและมีชีวิตความเป็นอยู่ผูกพันพื้นดินท้องทุ่งและไร่นา ประเพณีและวัฒนธรรมส่วนใหญ่จึงมีพื้นฐานมาจากการเกษตรและการมีชีวิตอยู่ในชนบทอันเป็นรากฐานแห่งภูมิปัญญาทุกด้านของชีวิตแม้ในปัจจุบันที่ประชากรบางส่วนจะอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองและประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งรวมไปถึงการประมงการเลี้ยง